ถ้าคุณเป็นผู้หนึ่งที่มีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ และมีใจรักในการท่องเที่ยว ชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆ จากการท่องโลกกว้าง และกำลังมองหาช่องทางการสร้างโอกาสให้กับตัวคุณเอง มัคคุเทศก์ถือเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย แล้วการเป็นมัคคุเทศก์มืออาชีพเขาทำกันอย่างไร คำถามนี้มีคำตอบ เพียงคุณเข้าร่วมสมัครเป็นส่วนหนึ่งในโครงการของเรา ทางศูนย์การศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยรังสิต ได้จัดโครงการฝึกอบรม หลักสูตรมัคคุเทศก์ทั่วไป ต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ รุ่นที่ สิบเอ็ด ท่านจะได้รับความรู้และประสบการณ์การทำงานจริงจากท่านวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญ โทร ศูนย์สอง เจ็ดเก้าหนึ่ง ห้าหกแปดหนึ่ง ถึงสี่ หรือ ศูนย์แปดสาม แปดห้าหก ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง สมัครด่วน รับจำนวนจำกัดเพียง แปดสิบ ท่านเท่านั้น จัดโดยมหาวิทยาลัยรังสิต และกรมการท่องเที่ยว